กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน โอ้โหขมองอิ่ม ท่านเปาของยายสิ ทำอาหารไม่บอกเลยดูสิ คืออะไรก็ไม่รู้ทอด เหมือนปอเปี๊ยะโอ้โหดำไปหนึ่งท่อนแล้ว พร้อม ผักนะคะ ผักอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาแช่ช่องฟิตมา เป็นห่อห่อแช่ช่องฟิตแล้วก็เอามาต้ม ต้มน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง What ini what
Samme,
ini?
Samme porre. Du ved, stor grøn.
อ๋อกอนเซ่กอนเซ่
Ja.
เหมือนต้นกระเทียมบ้านเรา ต้นกระเทียมต้นใหญ่ๆ ที่นี่เขาจะชื่อว่าผอ โอ้โหสวดนุสเก็ต
Ja, og det er.
เอาน้ำมันตัก เล็กน้อย บอว่าตุเกมมาอ้อย
Øje skal jeg bruge til at lave sort af.
อ๋อเขาจะเอาน้ำมันไปทำซอสอีกทีหนึ่งค่ะ โอ้ ท่านเปาอลังการงานสร้าง เนี่ยยายสิก็ต้องมาทำความสะอาด อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าผู้ชายทำไม่ค่อยสะอาดดูสิเนี่ย หมดอะ ช้อนเชิญวางรอบตัวเลยค่ะ ท่าน ทำอาหารนี่โอ้โห อีเลงเกงเก้รอบไปหมด
En lille smule mere.
นั่น เขาจะประดิบประดอยนะคะทำอาหารไม่เหมือนเยซี่ค่ะ เยซี่นี่จะ สุกเอาเผากินเลยค่ะ เพราะว่าถูกเลี้ยงมาไม่เหมือนกันนะคะเขาจะเป็นอะไรที่ตามสเต็ป ตามสเต็ปทุกอย่าง อาหารเขาก็จะกะนะคะเวลาทำซอสอะไรอย่างเงี้ย นี่ เขาจะมีสเปคของเขาเลย รู้สึกว่าเยซี่จะมาเกะกะเขานะเนี่ย แต่เยซี่ก็อยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านได้ดูกันนะคะว่า ยายสิ การกินการอยู่เป็นอย่างไรนะคะ ยายสิก็ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะกรุบกริบ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน ร่ำรวยและมีความสุขค่ะ กราบสวัสดีนะคะ